คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉันโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้มันเป็นฉากที่แอนจะต้องฉีดน้ำใส่พี่ติ๊กที่ตามมางองอนและเป็นที่ทราบกันดีว่าแอนทองประสมนั้นเป็นนางเอกผู้มีพละกำลังล้นเหลือเข้าฉากที่ไรพระเอกเป็นต้องเจ็บตัวทุกที ก่อนเข้าฉากป้าแจ๋วจึงได้เตือนพี่ติ๊กด้วยความห่วงใย
เขาขาเจอผานั้นตก
เลือกเล่นกับนางเอกผิดนะ นางคนนี้มันเป็นนางซาดิสนะ คือมันทำร้ายพระเอกทุกคนที่มันแสดงมาด้วยพี่เคยกำกับแล้วตีหัวปอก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 
แต่แม้จะได้รับคำเตือนจากป้าแจ๋วมาแล้วพี่ติ๊กก็ยังคงมั่นใจในตัวแอนทองประสม
ทำร้ายร่างกายไม่เป็นไรครับอย่าทำร้ายจิตใจแล้วกัน
บาดเจ็บทุกคนวันติ๊กวันนี้ติ๊กจะเอาอะไรดี
นี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับที่ทนทุกสภาพแวดล้อมอยู่แล้ว
ว่าแล้วพี่ติ๊กก็ซ้อมฉากนี้กับแอนทันที
พวกนี้ดูที่จะทนได้ดูที่จะทนได้สักแค่ไหน
ร้องขอชีวิตเดี๋ยวนี้ ได้ทำติ๊กเจษฎาพร นี่มันแปะนิดเดียวมันก็ไปเลยทั่ว
แน่แน่
โอ้ยสนุกจังเลย
เอะ ซึ่งเป็นการซ้อมที่นางเอกดูดุร้ายมากนะคะแอน
ร้องขอชีวิตแอนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวไปปานี
คุณผู้ชมคะ
บาดเจ็บทุกคนวันนี้ติ๊กจะเอาอะไรดี
นอกจากจะมีคำขู่ที่ดูโหดร้ายแล้วนางเอกอย่างแอนทองประสมยังลงมือกระทำจริงอีกต่างหาก
โอ้ย
อย่าให้ผมพี่ติ๊กตกแม้แต่เส้นเดียวถ้าตก
เองดูดูดู มันฝอยมากเลยพี่ แอนอยากให้มันดูแรงๆเออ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 อย่างเงี้ยลองอีกที เลือกแล้วแรงสุดจ้า ต้องรับน้องนิดนึงเพิ่งเล่นกันเรื่องแรกอย่าเปลี่ยนหัวให้แอนนะ
นั่น นอกจากจะปรับความแรงน้ำไปสูงสุดแล้วยังมีการกำชับทีมงานว่าห้ามเปลี่ยนหัวอีกต่างหาก แอะแอนคะ เจ็บแค้นเครื่องโกรธอะไรพี่ติ๊กของเจ้ล่ะคะแอน คุณผู้ชมคะ แค่ซ้อมยังน่ากลัวขนาดนี้ นาทีถ่ายทำจริงจะขนาดไหน
อย่ามายุ่ง
ไม่เป็นไรขึ้น ฉันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
อะไรเราฉีดหน้าอกปากก็ให้พูดได้ไงยู
เอ๊ะ ก็แค่เทคแรกพี่ติ๊กโดนน้ำเข้าไปเต็มๆถึงพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว งานนี้จึงต้องมีเทคสอง
หนูแล้วเปียกไปแล้วค่ะ ไป
พอแล้ว เทคสองก็ยังไม่ผ่าน
ออกไป พอแล้วค่ะไม่คุณหนูเล็ก อ่าโอเค เอาแอนมาเก็บก่อนแอนมาเก็บก่อน
ผมว่าเทคหน้าคงถีบแล้วนะฮะ
ไม่ต้องเข้าไปทุบอ๋อโอเค อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
ยาวไปเทคสามก็รุนแรงเกิน จนต้องต่อด้วยเทคสี่
ทำอะไรไม่ได้เหรอ ออกไป จะออกไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ อยากตายใช่ไหมคะ
คุณพระช่วยไม่มีการออมมือใส่เต็มทุกช็อตไม่นอกบททุกฉากแถมคัดและยังไม่ยอมหยุดอีกต่างหาก แอะ งานนี้พี่ติ๊ก ถึงขนาดแอบกล่าวความในใจออกมาว่า
ผมไม่รู้ป้าแกฉุนเฉียวอะไรมา
จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไป ช่างโหดร้ายเหลือเกิน
เจ็บครั้งเดียวน่ะ
อ่า
โปรดติดตามตอนต่อไป ว่าต่อไปเรื่องราวจะ